แนะนำวิธีดูแลเด็กอย่างไรในช่วงโควิด สิบเก้า หนึ่ง ให้เด็กมีกิจกรรมตามปกติ ควบคู่กับการพักผ่อนที่เพียงพอ สอง ถ้าโรงเรียนปิด ต้องอยู่บ้าน อย่าปล่อยให้เด็กๆว่าง สิ่งที่ดีที่สุดคือการหากิจกรรมให้เขาทำ เช่น อ่านหนังสือ เล่นเกมเสริมความรู้ต่างๆ ที่ได้คิดและขยับร่างกาย สาม หาเวลาให้เด็กๆ ได้ออกไปวิ่งเล่น หรือขี่จักรยานข้างนอกบ้านบ้าง แต่ก็ควรเลี่ยงเครื่องเล่นเด็กในสวนสาธารณะ สี่ พูดคุยกับเขาเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า อย่าคิดว่าเด็กๆไม่รับรู้อะไรเกี่ยวกับการแพร่ระบาดครั้งนี้ ห้า อย่าจำกัดเด็กไว้ในบ้านหรือในห้องปิดตลอดเวลา เด็กต้องการการออกแรงและออกกำลังกาย หก ให้ฝึกการป้องกันตัวเอง เพราะต้องมีบางเวลาที่เขาต้องดูแลตัวเอง เช่น การเข้าห้องน้ำ หรือของเล่นของเขาเอง